ป e ดปิด i อโ i, can writing, I can car. With ้ถ n ง r รื so 8, 28, so yeah, so yeah. i องไฟเ r ี o กไขปิดอ i t ต้โปรดักไบอาร์ศูนย์แปดสองแปดศูนด o ูนย์ by R 0สีเรื่องไฟเรียกไขปิดออโต้